สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎพบกับการดูดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำมีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือปู ก็ มีดาวพระจันทร์ เป็นดาวประจำราศีในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูกันเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะของชาวราศีลัคนาราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระอาทิตย์ในเดือนนี้ อยู่อยู่สองราศีนะอยู่ตรงราศีธนู ในวันที่หนึ่งถึงสิบสาม ราศีธนูนี่เป็นภพอริของชาวลัคนาราศีกรกฎเนาะช่วงจังหวะนี้นะที่หนึ่งถึงสิบสามเนี่ยการเงินการทองให้ระมัดระวังบริหารจัดการให้ดีมีรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นนะจ่ายเงินไปเพื่อการแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ บริหารจัดการเรื่องการเงินตรงนี้ด้วยนะคะหรือว่าการจับจ่าย เงินทองอาจจะเกี่ยวข้องกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เป็นไปได้เพราะเรือนที่เขาไปอยู่นั้นเป็นเรือนของดาวพระฤหัสบดีและดาวพระอาทิตย์เองก็เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอันนี้ให้ระมัดระวัง ในเรื่องของการจับจ่ายเงินทองนะรายจ่ายต่างๆในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสามหลังวันที่สิบสามเป็นต้นไปก็คือวันที่สิบสี่จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยดาวพระอาทิตย์เองเป็นเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไปอยู่เล็งดวงชะตาเป็นภพปัตตนินะมีค่าใช้จ่ายมีรายจ่ายต่างๆเกี่ยวกับคู่ครองคนรักหรือมีเกณฑ์จะลงทุนร่วมหุ้นกับใครสักคนหนึ่งเอาเงินไปลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือบางทีก็อาจจะเอาเงินไปซื้อในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้เพราะคู่นี้เป็นคู่ธาตุไฟเนาะก็ ค่อนข้างมีกำลังนะคะ ในเรื่องของการงานบ้างนะคะก็เรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ดาวการงานของชาวราศีกรกฎก็คือดาวพระอังคารเดือนนี้ ก็อยู่ตรงภพปุตตะแล้วก็เข้ามาภพอริด้วยอังคารอยู่ปุตตะอยู่กี่วันเอ่ยดาวพระอังคารอยู่ตรงภพปุตตะวันที่หนึ่งถึงสิบห้านะ เพราะฉะนั้นการงานในช่วง วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยค่อนข้างเป็นไปตามเป้าหมายนะจะคิดจะทำอะไรก็ลงไอ้มัน ลงล็อกอ่ะเออคาดหวังอะไรไว้ได้ตามจังหวะจากคนส่งงานทันอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ว่าพอหลังวันที่สิบห้าไปก็คือวันที่สิบหกเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยดาวพระอังคารดาว เจ้าเรือนการงานเนี่ย เขามาอยู่ตรงภพอริ แต่ภพนี้มันเป็นเจ้าเรือนเขาเป็นดาวพระฤหัสบดีเนาะ อังคารเป็นเจ้าเรือนการงาน การงานมาอยู่ในอริหมายถึงนะการงานค่อนข้างมีปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปัญหาเกิดขึ้นชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องเป็นคนแก้ไขปัญหาใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาวางแผน งานต่างๆให้ดีเพราะยังไงไม่รอดนะคะชาวราศีกรกฎเนาะอ่าตรงนี้ ตั้งสติให้ดีแก้ไขปัญหาทีละเรื่องละเรื่องแต่ถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้เนาะเพราะว่าดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริเองเนี่ยในช่วงจังหวะนี้อยู่ในภพมรณะจังหวะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะถึงแม้มีปัญหาเกิดขึ้นจะสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็ถึงมันจะเหน็ดเหนื่อยน่าเบื่อหน่ายแค่ไหนชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องเป็นตัวตัวกลางที่ต้องแก้แต่มันดีตรงที่ว่าปัญหาเกิดขึ้นแล้วสามารถจบปัญหาได้ปัญหาที่คาราคาซังที่คิดว่าจะไม่สามารถ จบได้ง่ายๆในช่วงจังหวะที่ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนการงานมาอยู่ในภพอรินั่นน่ะ ทำให้นะทำให้สามารถแก้ไขได้นะคะอันนี้เป็นเกณฑ์ในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาในเรื่องของการทำงานต่างๆของชาวลัคนาราศีกรกฎแต่ ในเรื่องของการงานต่างๆโดยเฉพาะเนาะโดยเฉพาะช่วงที่ดาวพระอังคารอยู่ภพอริ หลังวันที่สิบหกเนาะ ก็ให้ระมัดระวังคำพูดคำจาการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนร่วมงานต่างๆมันจะทำให้เกิดเป็นวิวาทะการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย นะบางทีมันจะค่อนข้างพูดคุยกันแบบด้วยคำถ้อยคำรุนแรงนิดนึงก็ฝากชาวลัคนาราศีกรกฎให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะ ลัคนาราศีกรกฎเองอาจจะไม่ได้เป็นคนที่อารมณ์พุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดแต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราไปพูดคุยด้วย นะจังหวะที่เราต้องเคลียร์งานในประมาณนี้ผู้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะโดนโดน โดนรอบด้านนิดนึงนะคะก็ให้ระมัดระวังเตรียมเตรียมรับสภาพเอาไว้ว่าอาจจะเจอภาวะแบบนี้ก็ให้ใจเย็นๆนะ เพราะยังไงอ่ะ เราก็จะต้องเป็นคนที่ต้องแก้ปัญหาในการงานที่เกิดขึ้น ปัญหาที่ทุกคนเกิดขึ้นด้วยนะไม่ใช่ปัญหาเฉพาะของของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้เนาะต้องช่วยเขาแก้นะคะ โดยเฉพาะปัญหาของผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นจุดที่ให้ทำใจนะคะเออถึงแม้ว่าจะต้องแบบมีเรื่องราวมากมายที่เราจะต้อง เจอในเดือนนี้มากมายหลากหลายเลยล่ะทั้งผู้คนที่มาติดต่อพูดคุยที่เราจะต้องแก้ปัญหาการงานประเภทของงานต่างๆก็ค่อนข้าง หลากหลายอย่าว่าหมายถึง ประเภทของการงานหมายถึง ประเภทของปัญหาดีกว่าประเภทของปัญหาจะค่อนข้างเจอปัญหาที่หลากหลายเนาะอืมเพราะว่า และเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะว่าดาวพระศุกร์เองเนาะในเดือนนี้ก็เข้ามาอยู่ในภพลามามาอยู่ในภพอริด้วยพระศุกร์มาจากภพลาภะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายลาภะหมายถึงโชคลาภจังหวะโอกาสใช่ไหมแต่พอมาอยู่ในภพเรือนแห่งภพอริแล้วอยู่มาร่วมกันกับดาวพระอังคารเจ้าเรือนการงานเนี่ยหมายถึงการงานที่มีปัญหาจะเกิดขึ้นง่ายมากกับกับชาวลัคนาราศีกรกฎซึ่งเดือนนี้ก็ทำใจนะตั้งสติแล้วก็ค่อยๆแก้ทีละจุดละจุดก็จะผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีนะก็ชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าช่วงนี้เนาะหมดกำลังใจท้อแท้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะใกล้จะหมด ในเรื่องของเคราะห์กรรมแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีซึ่งดาวเป็นสุภเคราะห์เนี่ยดาวแห่งสุภเคราะห์องค์เนี้ยจะไปอยู่ในมุมที่ดีที่สุดในดวงชะตาไปอยู่ในภพสุภะของชาวลัคนาราศีกรกฎแต่เดือนนี้ก็ต้องอดทนไปก่อนเนาะมีปัญหาแล้วค่อยๆแก้แต่มันข้อดีคือเราสามารถแก้ได้นั่นเองนะคะดาวแห่งการติดต่อสื่อสารเอกสารต่างๆในเดือนนี้ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็ต้องตรวจสอบให้ดีมันมันจะมาสร้างปัญหาให้เราภายหลังเนาะอ่านี้ระมัดระวังหน่อยกันแล้วกันนะคะ ในเรื่องของ อืมการเงินไปแล้วการงานไปแล้วคู่ครองคนรักยังไงดาวพระเสาร์ก็ยังอยู่เป็น พินทุบาทคู่อยู่แล้วเล็งดวงชะตาก็ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักนะคะแต่ถ้าเกิด ชาวลัคนาราศีกรกฎที่ปกติก็อยู่กับคู่ครองคนรักก็อยู่เป็นเหมือนเพื่อนไม่ได้แบบหึงหวงอะไรกันมากมายปัญหาในเรื่องคู่ครองคนรักอาจจะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่สำหรับลัคนาราศีกรกฎที่แบบคู่ครองคนรักค่อนข้างตัวติดกันอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังความสัมพันธ์นิดนึงเนาะเดือนนี้ยิ่งมีดาวพระพุธเข้ามาสัมพันธ์ดาวพระศุกร์เข้ามาสัมพันธ์เรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องมือที่สามมือที่สี่อะไรเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายความเข้าใจผิดกันก็เกิดขึ้นได้ง่ายก็ให้ระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะคะการจะพูดจะคุยกับคู่ครองคนรักก็ ให้ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนะเออบางทีมันคำพูดเดือนนี้มันมีดาวพระพุธคู่กับดาวพระเสาร์ด้วยไงก็อาจจะมีการใช้คำพูดที่รุนแรงและเกิดในภพแห่งคู่ครองคนรักอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็ ถ้า ไม่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักเนาะที่ดาวพระพุธมาอยู่ตรง ตรงราศีมังกรเนี่ยถ้าเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานขอย้อนเป็นเรื่องของการงานด้วย ก็จะเกี่ยวกับการประสานงานต่างๆอย่างที่บอกตะกี้เนี่ยให้เรามาระวังคำพูดเนาะถึงแม้ถอยไป ดาวพระพุธจะถอยกลับไปอยู่ราศีธนูก็เป็นคู่ร่วมอังคารอยู่ดีแต่ถ้าอยู่ตรงภพปัตตนิก็อยู่คู่กันกับดาวพระเสาร์คำพูดในเดือนนี้มันจะเจอ สภาพแวดล้อมที่เจอคำพูดแรงๆอาจจะไม่เกิดกับตัวเราโดยตรงคือ บุคคลภายนอกจะใช้คำพูดแรงๆกับเราอันเนี้ยอยากฝากให้ชาวลัคนาราศีกรกฎใจเย็นๆนะคะก็ เนาะมันเป็นจุดที่ต้องเตือนกันเนาะแล้วก็ ถ้าคู่ครองคนรักก็บอกไปแล้วถ้าเราหมายถึงคนโสดล่ะถ้าคนโสดในเดือนนี้จริงๆก็มันจะมีคนเข้ามาเกี่ยวพาราศีตลอดสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะแต่ว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ไม่แนะนำให้แบบ ลงเอยกับใครเนาะก็อาจจะพูดคุยหรือดูใจกันไปก่อนจะเหมาะกว่านะถ้าถามว่ามันมีคนเข้ามามันมีคนเข้ามาแหละแต่บางทีมันมีคนเป็นคนที่เข้ามาผิดจังหวะผิดที่ผิด อะไรเงี้ยผิดเวลาอะไรเงี้ยเออก็อาจจะต้องดูดูกันไปก่อนเนาะไม่เหมาะกับการลงเอยเพราะว่าถ้าลงเอยมันจะการกลายเป็นการสร้างปัญหาให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังสุขภาพเป็นอย่างยิ่งนะคะโรคเก่าๆอะไรบางสิ่งบางอย่างจะกลับมาเนาะเพราะว่าดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศและก็เจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยในเดือนนี้เขาเดินถอยหลัง การที่วินาศเดินถอยหลังแล้วก็มาอยู่สองสองดวงชะตาอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็มีการแสดงออกของเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆเนาะบางทีมันมาแสดงผลในช่วงจังหวะนี้ให้ระมัดระวังสุขภาพให้ดีนะหมั่นออกกำลังจะหมั่นออกกำลังกายแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเนาะจุดนี้เป็นจุดที่บางทีมันเจอวิกฤตอะไรหลายๆอย่างสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเกิดภาวะเครียดอะไรต่างๆก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎบริหารจัดการเรื่องของเวลาแล้วก็บริหารเรื่องของจิตใจพักผ่อนให้เพียงพอผ่อนคลายบ้างนะอย่าไปวิตกกังวลหรือเครียดเกินไปเนาะในเรื่องของโรคภัยก็จะได้เบาบางลงนะคะคือยังไงจุดนี้เนาะ ก็ระมัดระวังสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะคะ และโดยเฉพาะเนาะสุขภาพนี่มันจะโยงไปถึงในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุในจังหวัดที่ดาวพระอังคารอยู่เป็นเกษตราธิบดีแล้วมันถึงลัคนาเนาะอยู่ในภพปุตตะของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุร่วมด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็ ในเดือน มกราคมในเรื่องของ ดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะการเงินการงานโชคลาภต่างๆดาวแห่งความ การเสี่ยงโชคชาวลัคนาราศีกรกฎ คือจริงๆมันมีจุดที่จะสามารถเสี่ยงได้ก็คือดาวพระราหู ซึ่งมาอยู่ในภพลาภะเนาะแต่เดือนนี้มันมีความคลาดเคลื่อนเรื่องของ จุด จุดในเรื่องของการระมัดระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองโชคลาภต่างๆเนี้ยก็อาจจะต้องเสี่ยงโชคมันมีจุดที่เสี่ยงได้เนาะแต่ว่ามันก็มีจุดที่อาจจะสูญเสียได้ด้วยอย่างเงี้ยก็อาจจะถ้าถ้าอยากจะเสี่ยงมีเกณฑ์ที่จะได้แต่อาจจะได้ไม่เยอะหรือว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะถูกหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเสี่ยงได้อย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างที่จะแบบครึ่งครึ่งถ้าสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงก็อาจจะเสี่ยงแต่น้อยก็แล้วกันนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎเนาะแต่ว่าถ้าคนไม่ชอบเสี่ยงอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานเพื่อที่จะได้จังหวะโอกาสดีๆให้กับ ตัวเองสร้างผลงานให้กับตัวเองเพราะการแก้ปัญหาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะได้ เอาไปพิจารณาในอนาคตหลังวันที่แปดเมษายนนี่คือชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอีกราศีหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเหมือนกันประจำปีเนาะแต่ว่าช่วงจังหวะนี้ก็เป็นเป็นช่วงที่เราต้องอึดอัดนิดนึงนะเป็นช่วงที่เราต้องแก้ปัญหาเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเก็บเกี่ยวในเรื่องของประสบการณ์จะทำให้เราแกร่งขึ้นเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยกันแล้วกันนะคะก็สำหรับเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเดี๋ยวเรามาพบเจอกันอีกทีในเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้าเนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ